สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะมาทำการทดสอบเมนบอร์ดนะครับ ว่า เวลาที่เสียบการ์ดจอลงไปแล้วการ์ดจอ ติดที่ช่อง HDMI แต่ไม่ติดที่ DISPLAY PORT เนี่ย ไม่ได้เป็นที่การ์ดจอ นะครับ ไม่ได้เป็นที่การ์ดจอก็เป็นไปได้นะครับ เป็นที่ตัวเมนบอร์ดครับ อย่างอันนี้ การ์ดจอเนี่ยปกติเลย แต่เมนบอร์ดสล็อต PCIe เสียบเข้าไปไม่อ่านเฉพาะ DISPLAY PORT แต่อ่าน HDMI นี่คือ สาย HDMI เขาเรียกว่าประสบการณ์เจอกับตัวก็เลยอยากนำมาทำคลิปมาแชร์หน่อยนะครับ นี่ HDMI นะ เสียบเข้าไปนะ ปรับ แต่ผลเนี้ยก็คือผมอะ เอาการ์ดจอใบนี้ไปลองกับเมนบอร์ดซีรีส์นี้และซีรีส์อื่นที่เป็น เมนบอร์ด PCIe แบบเดียวกันเนี่ยนะครับ มันติด ผมก็เลยรู้เลยว่า อ๋อ ที่แท้ก็ เป็นที่บอร์ดนี่เอง เอามาแชร์กันนะครับ อันเนี้ย HDMI ปุ๊บ ติด ติดเลย ปึ้ง เดี๋ยวรอภาพมา นี่นะครับ มีโอกาสเป็นไปได้ ที่จะเจอบอร์ดแบบนี้ที่ ใช้ DISPLAY PORT แล้วช่อง PCIe ไม่อ่านค่าผ่านการ์ดจอ นี่ DISPLAY PORT ปึ๊บ มันจะไม่ขึ้นภาพครับ แต่เครื่องติดนะ อันนี้ไม่มั่นใจด้วยว่าถ้าเราใส่ Windows ไป เพราะว่ามันเคยมีเหตุการณ์แบบเนี้ย ภาพไปตรงเนี้ย BIOS โลโก้อะไรเนี่ยไม่ขึ้น แต่พอเข้า Windows แล้วขึ้นภาพเลย ผมเคยเจอมา แต่อันนี้ไม่ได้ใส่ Windows นะ เดี๋ยวจะลองแฟลช BIOS ดูก่อน ว่าหายไหม ก่อนแฟลชก็ต้องเปลี่ยนมาใช้ HDMI เพราะว่ามันอ่านแต่ HDMI สำหรับ เมนบอร์ดใบนี้นะ ใบนี้เป็น H570 Phantom Gaming 4 ใบที่ 2 ในล็อตนี้ที่ผมมี แล้วผมก็เจออาการนี้ ผมก็เลยมาเช็คก่อน ส่วนใบแรกปกติดีครับ ใช้งานดีมากอยู่บน YouTube แล้วคลิปนะครับ ดีเยี่ยม อ่ะ เรามาลองแฟลชกันดู เป็นตัวล่าสุดกว่าเดิม ดูกันไปเลย ว่ามันจะหายไหม ถ้าไม่หายก็ต้องส่งไปเคลมนะครับ อ่ะ เป็น 2.23 ไปเลย รอไป อะไรอ่ะ อ๋อ หลังจากเสร็จจะ reboot อัตโนมัติอ่ะ โอเค รอเครื่อง reboot นะครับ มาแล้ว รอไป ถ้าสำเร็จก็คือโอเคครับ ต้องเป็น BIOS สำหรับใบนี้ต้องเป็น BIOS ล่าสุด ผมว่ามันน่าจะเป็นเกี่ยวกับตัวช่อง PCIe เขาอะ อาจจะแบบ ติดบั๊กติดอะไรนิดหน่อย เห็นแต่ HDMI เฉยเลย test อย่างละเอียดนะครับ สินค้าทุกชิ้นผมจะ test ให้ดีที่สุด ฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับ สนใจสินค้าตัวไหน เลือกได้เลย รอนะครับ ระหว่างรอ จะเต็มแล้ว จะเต็มหลอดแล้ว ใกล้จะเต็มหลอดแล้ว เรียบร้อยแฟลชเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดูกัน มาดูผล ตอนนี้เป็น P 2.23 แล้วครับ ก็ shutdown แล้วก็เสียบ DISPLAY PORT ดูนะ ถ้าไม่ติดก็ส่งเคลมเลย เพราะว่า ไม่น่ารอดแล้ว จะเล่นแต่ HDMI มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมมันจะต้องเล่น DISPLAY PORT ด้วยนะ ขอให้ติดด้วยเถอะเพียง ติดตรึง โอม ลาโลก เรียบร้อย บอร์ดไม่อ่าน HDMI เอ้ยไม่ใช่ พูดผิด บอร์ดไม่อ่าน DISPLAY PORT เมนบอร์ดไม่อ่าน DISPLAY PORT งั้น นี่ ลองย้ายรู ดื้อไง ดื้อต้องลอง ใครดื้อแบบผมบ้างครับ อ่ะ ย้ายช่อง มีช่องล่างให้เสียบก็ลองเสียบดู อ้าว ดูกันช่องล่างติดเปล่า ช่องล่างติดก็เคมอยู่ดีนะ ใครจะไปใช้วะช่องล่าง อย่างเดียวช่องบนใช้ไม่ได้ อ่ะ ช่องล่าง เฮ้ย มันเป็นที่ชิปว่ะ มันไม่ ถ้ามันไม่ติดช่องบนช่องล่างมันก็ไม่ติดไปด้วยอะดูดิ มันไม่อ่าน DISPLAY PORT อะแปลกมากเลย เออ ทำคอมมาก็เจอหลายอาการนะ เจออาการนี้อีกพิลึก งงไปเลย บางคนคิดว่าการ์ดจอเสีย ไอ้การ์ดจอไม่ได้เสียนะ เมนบอร์ดนี่แหละไม่อ่าน DISPLAY PORT อ่ะ งั้น เสียบ Windows เดี๋ยวมันวาร์ปปุ๊บเข้า Windows เลยหรือเปล่า อยากรู้ เสียบ Windows เข้าไป มันอาจจะไม่เห็นแค่ BIOS ก็ได้ ใครจะไปรู้นะ ย้ายกลับไปช่องกลาง ตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดี เมนบอร์ดไม่อ่าน slot DISPLAY PORT อย่างนี้ดีไหมอ่ะ เสียบ Windows แล้วป๊าบ รอ รอเท่านั้น รอไปเรื่อยอ่ะ มันอาจจะโหลด Windows อยู่แบบว่าหลอกหลอกเราไง โหลด Windows ที่เราไม่รู้ ปึ้งสักพักมาโผล่ Desktop ให้เวลาเขาหน่อย แต่ดูทรงน่าจะได้เคมมาเลย ให้เวลาเขาหน่อย ให้เวลาเขา ระหว่างที่ให้เวลาผมจะไปขายอย่างอื่นเล่นแป๊บนึง ไม่มาเลยเหรอภาพ โอ้โห ไม่รอดเว้ย สภาพภายนอกสวยมากเลย แต่ภายในไม่มา ก็ตามนี้นะครับ เท่ากับว่าในล็อตนี้ H570 ก็ผ่านแค่เพียงใบเดียวเท่านั้น มันไม่อ่าน DISPLAY PORT นี่จะเสียบ HDMI ให้ดูอีกรอบ เน้นย้ำนะครับ ไม่เกี่ยวกับการ์ดจอ การ์ดจอปกติ test หมดแล้ว ไปดูคลิปอื่นๆได้ด้วย การ์ดจอนี่ปกติดีเลย ติดทุกรู ลองมาหมดแล้ว นี่พอเป็น HDMI ติดเลย โอ้ยแต่เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งให้มัน boot Windows เอาใหม่ เดี๋ยว F6 มันก็เลยไม่รู้ว่าต้อง boot Windows ไง ไม่แน่มีสิทธิ์ติดไว้ เอาตายห่ามันไม่เห็น ทำไมอ่ะ ต้องเปิด CSM อ๋อลืม เปิด CSM ก่อน ใช่เปิด CSM แล้วก็ Save and Exit และคราวนี้มันจะเข้า Windows แล้วเดี๋ยวเราลอง shutdown แล้วก็เปลี่ยน DISPLAY PORT อีกทีหนึ่งนะ ต้องอย่างนี้ดิ ใช่ไหม ต้องลองให้ถึงที่สุด ปึ้งเข้า Windows แตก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 เอ้า ไม่เจอ Windows ทำอะไรผิดวะ อ๋อ ไอ้ CPU Gen 10 มันไม่อ่าน Hyper M.2 มันต้อง CPU Gen 11 ตายหา ย้าย Hyper M.2 ต้องใช้ CPU Gen 11 นะครับ ผมใส่ i3 Gen 10 มันไม่อ่าน ย้ายมารูนี้ นี่เป็น Ultra M.2 อันนี้อ่าน ตายแล้ว อะไรจะมีรายละเอียดขนาดนี้ คราวนี้ติด ย้ายแล้ว ย้ายรู ย้ายมาอยู่นี่แล้ว คราวนี้เข้า Windows แทมปึ้ง อ่ะ เห็นไหม ว้าว ว้าวเลย ว้าวเลย โหลดเข้า Windows เลย แล้วเดี๋ยวคราวนี้เราก็ถอดเสร็จก็มาเสียบ DISPLAY PORT คลิปนี้ก็ 13 นาทีแล้ว นึกว่าจะสั้นๆ ยาวกว่าเดิมหน่อยนึง ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับของผมมาแชร์กัน การ์ดจอคุณอาจไม่ได้เสีย เมนบอร์ดคุณอาจจะมีปัญหาก็เป็นได้ อ่ะ พอเข้า Windows ปุ๊บ shutdown ไปเปลี่ยนเป็น DISPLAY PORT อ่ะ shutdown ดับ ถอด HDMI ออก ปรับ HDMI เปลี่ยน DISPLAY PORT นี่ เสียบเข้าไป ปึ๊ก ดูดิ ติดเปล่า เข้า Windows เปล่า โป๊ะมาดูกันนะ เอ้า ติดเลย เฮ้ย พอมี Windows ปุ๊บ มันข้าม BIOS เข้า Windows เลย จริงด้วย มันไม่เห็นแต่หน้า BIOS เท่านั้น อะไรวะเนี่ย หนักเลย คือกดถ้ากด delete อะเข้า BIOS ไม่ได้ว่างั้น อะไรวะ ถ้าจะ คือเมนบอร์ดไม่เห็น DISPLAY PORT เฉพาะ BIOS ถ้ากด delete รัวๆ จะเข้า BIOS มันก็จะจอดำอ่ะเนี่ย delete อย่าบอกว่าเข้าได้อ่ะ อ่ะ เห็นไหม เข้าได้เฉย อ้าว หายพังเลย คืออะไรวะ คือหายพังแล้ว คือต้องเสียบ M.2 ต้องเสียบ storage ไว้อย่างเงี้ยเหรอ แล้วก็เห็น เฮ้ย งง ภูมิใจ คืออะไรวะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวลองถอด M.2 ออก อันนี้ไม่รู้คำตอบนะ อันนี้งง อ่ะ ถอด M.2 ออก ปุ๊บ DISPLAY PORT ติดไหม หรือมันต้องลองเข้า Windows ทีหนึ่งวะ มันหาย หายเลย หายเจ๊ง หายพังแล้ว คือไม่รู้ทำอีท่าไหนหายเลย ไม่ได้เสียแล้ว เมนบอร์ดไม่ได้เป็นไรแล้ว หาย แค่ต้องการเข้า Windows รอบหนึ่ง ตายห่างงชิบเป๋ง ไหนเสียบ DISPLAY PORT ช่อง 2 ดิ เออ หายเลยเว้ย มันอะไรวะเนี่ย คำตอบคืออะไรวะ คำตอบคือต้องให้มันลองเข้า Windows ทีนึงก่อนด้วย HDMI แล้วมันจะรู้ทุกอย่างนี่เหรอ มันจะรีเซ็ตเอง ไหนช่อง 3 HD DISPLAY PORT ช่องที่ 3 สิ ตายแล้ว งง อ่ะ นี้ก็ไม่ต้องเคลม แล้วเดี๋ยวผมมา test ละเอียดอีกทีหนึ่งกับการ์ดจอ กับเกม test แบบหนักๆ เท่ากับว่าเมนบอร์ดปกติดี แต่มันงงนิดหน่อย ขอให้มันได้เข้า Windows ก่อนสักรอบหนึ่ง ด้วย HDMI จากนั้นมันก็หายดีเป็นปลิดทิ้ง เป็นปกติเลย อ่ะ นี่ช่อง 3 นะ Test DISPLAY PORT ช่อง 3 และลองเสียบ Windows อีกทีหนึ่ง แต่เป็น Windows คนละตัวกัน ป้าบ คืออะไรวะเนี่ย คลิปพิเศษ นี่คลิปพิเศษ โป๊ะ หาย เข้า Windows คนละตัวกัน เออ ปกติเฉยเลย ผ่าน ก็งงงไปด้วยกันนะครับ แต่ที่รู้ๆก็คือผ่านแล้วดีด้วยใช้ดีเลย เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งจะมาใส่แรม4แถวเสียบมันทุกอย่าง อันนี้BIOS ตัวล่าสุดด้วยนะ แล้วก็ test เกมเลย test เกมเลย กลายเป็นปกติใช้ดีเลย จบทุกปัญหา ชัดดาว คลิปนี้ แก้ได้แล้ว Flash BIOS ปุ๊บเสียบ Windows เข้าทีหนึ่งถ้าใครเจออาการนี้ รู้แล้ว ถ้าผลสรุปก็คือใครเจออาการเสียบ DISPLAY PORT ภาพไม่ขึ้น ของ ตัวเมนบอร์ดนะ การ์ดจอปกติ ให้คุณ flash BIOS เมนบอร์ด1ที แล้ว run Windows ให้ได้1ครั้งด้วย HDMI เพราะ HDMI มันติดอยู่แล้ว จากนั้น DISPLAY PORT ก็จะกลับมาติด นี่นะ นี่คือข้อสรุปที่ผมได้นะ จากประสบการณ์ตรงจากคลิปนี้เลย เป็นตามนี้เลยครับผม ขอบคุณที่รับชมมากครับ